บรรยายในหลักสูตรการผลิตน้ำมันพรีเมียมเพื่อสุขภาพเนี่ยผู้เข้าร่วมอบรมนะฮะ ก็มาจาก ห้าจังหวัด ทั้งชุมพรกระบี่พังงาตรัง นครนะครับทีนี้ผู้เข้าร่วมอบรมเหล่านี้ก็จะได้รู้ว่าทางฝั่งวิทยาศาสตร์หรืออุทยานวิทยาศาสตร์เนี่ยมีงานวิจัยมีผลงานที่จับต้องได้เนี่ยเข้ามาช่วยแก้ปัญหาของเขาไม่ว่าจะเป็นเรื่องกรดไขมันอิสระซึ่งสูงมีน้ำเสียในกระบวนการ ซึ่งมาเชื่อมโยงกับเทคโนโลยี ไมโครเวฟ แล้วก็ลมร้อนด้วย gasifier เพื่อผลิตน้ำมันพรีเมียม เหล่านั้นพอดี นะซึ่งงานเหล่านี้จะช่วยยกระดับ ยกระดับแล้วก็ให้ความรู้ ที่สำคัญคือสร้างเครือข่ายของกลุ่มผู้ผลิตน้ำมันปาล์ม พรีเมียมหรือน้ำมันปาล์มแดงเพื่อสุขภาพนะจะนำวิทยาศาสตร์มาช่วยอย่างยั่งยืนต่อไปครับ
การผลิตน้ำมันปาล์มแดงนะครับด้วยเทคโนโลยีเทคโนโลยีไมโครเวฟในครั้งนี้นะครับ สิ่งที่ผมคาดหวังมานะที่จะให้ทางผู้เข้าร่วมได้ประโยชน์เนี่ยก็คือว่าการได้เรียนรู้นะครับเทคโนโลยีที่เราได้พัฒนาขึ้นนะโดยการใช้ไมโครเวฟเพื่อผลิตน้ำมันปาล์ม เกรด เอ นะครับหรือน้ำมันปาล์มแดงนะ ซึ่งก็จะเป็นทางเลือกนะครับให้กับผู้ประกอบการนะที่จะยกระดับที่เขาก็ทำกันอยู่แล้วนะที่จริงแล้วแต่ละกลุ่มที่มาเนี่ยก็ได้ผลิตน้ำมันปาล์มแดงอยู่แล้วเป็นกลุ่มที่มีการรวมกลุ่มกันอย่างเข้มแข็งนะครับเพราะฉะนั้น องค์ความรู้ที่เรามานำเสนอเนี่ยไม่ว่าการใช้ไมโครเวฟ หรือการใช้เครื่องวัดค่าโดบี้นะครับก็จะ ช่วยเสริมนะให้การผลิตน้ำมันปาล์มแดงของ กลุ่มเนี่ยเข้มแข็งขึ้นนะครับ
การเตรียมความพร้อมนะคะ การเข้าสู่มาตรฐานนะคะ เป็นมาตรฐานเบื้องต้นนะคะ ก็คือเป็น จี เอ็ม พี กฎหมายนะคะ ตามประกาศ สี่สองศูนย์ นะคะ ดังนั้นสิ่งที่ท่านจะได้รับเลยนะคะ อันดับแรกเลยก็คือจะได้รู้ว่า หนึ่ง เราจะเตรียมตัวอย่างไรนะคะ การที่เราจะเข้าสู่มาตรฐานตัวพื้นฐานเพื่อให้เป็นไปตามกฎหมายนะคะเราจะได้ทำถูกต้องตามกฎหมายนั่นเองนะคะ อันที่สองนะคะ เราก็จะได้รู้ถึงข้อกำหนดต่างๆที่มันเกี่ยวข้องนะคะ กับประกาศ จี เอ็ม พี สี่สองศูนย์ นะคะ ในแต่ละหมวดหมู่ของตัวข้อกำหนดนะคะ ข้อที่สามนะคะเมื่อเรารู้ข้อกำหนดแล้วนะคะเราก็จะได้รู้ในมุมมองของผู้ตรวจนะคะว่าผู้ตรวจเนี่ยเวลาเราจะขอการรับรองมาตรฐานเนี่ยเขามีมุมมองอย่างไรบ้างนะคะเช่น จะต้องเตรียมพื้นที่อย่างไรนะคะเตรียมโครงสร้างอย่างไรเตรียมยื่นเอกสารอย่างไรนะคะรวมถึงในแต่ละข้อกำหนดนะคะอะไรที่เป็นเมเจอร์นะคะที่เราจะต้องเฝ้าระวังเพื่อให้เราผ่านเกณฑ์ในการรับรองนะคะและสุดท้ายอาจารย์ก็เข้าใจว่าผ่านการอบรมคอร์สนี้นะคะอย่างน้อยเราก็จะมีความรู้เบื้องต้นเนาะเพื่อไปเตรียมความพร้อมในสถานประกอบการของเราหรือว่าวิสาหกิจชุมชนของเรานะคะเพื่อก้าวสู่มาตรฐาน จี เอ็ม พี สี่สองศูนย์ นะคะ
ในเรื่องของเตาอบลมร้อนทางเลือกให้สำหรับอุตสาหกรรมการอบปาล์มในระดับชุมชน หรือว่าขนาดเล็ก เอส เอ็ม อี ซึ่งพลังงานทางเลือกเนี่ยจะสามารถ เป็นปัจจัยให้ชุมชนนะฮะสามารถใช้พลังงานในการผลิตพัฒนาน้ำมันปาล์มให้มีคุณภาพเพื่อเข้าสู่การแข่งขันใน ในโลกปัจจุบันนี้ได้ขอบคุณครับ
ผมแล้วก็ทีมงานจากเวทวิทยาลัยเทคโนโลยีแปรรูปน้ำมันปาล์มดิบเกรดพรีเมียมนะครับ แต่ว่าเป็นมาที่ผมเกี่ยวข้องกับปาล์มได้อย่างไร แล้วก็ได้พัฒนานวัตกรรม ต่างๆ ที่เกี่ยวข้องเรื่องปาล์มน้ำมัน จนถึงขณะนี้อย่างไรบ้างนะครับ ที่จะเวิร์กช็อปก็เป็นเรื่องของการผลิตสบู่เหลวจากน้ำมันปาล์มดิบ